ภาษาทางการเงินที่ดึงดูดความร่ำรวย วันนี้คุณใช้ภาษาการเงินอย่างไรกับชีวิต คุณเป็นคนหนึ่งที่คอยพร่ำบ่นเรื่องสถานะการเงินอยู่หรือไม่ คุณเคยรู้หรือไม่ว่าภาษาที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้มีผลต่อโลกภายนอก ภาษาที่คุณใช้สื่อสารกับตัวเองเป็นภาษาในเชิงบวกหรือไม่ เรามาปรับภาษาทางการเงินเพื่อการเปลี่ยนแปลงการดึงดูดการเงินครั้งยิ่งใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี เงินทองเป็นของหาง่าย ฉันรักเงินเงินรักฉัน ฉันมีเงินเหลือเฟือเหลือใช้ เงินมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ